ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับผม สวัสดีทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ผมช่องช่างกบอิเล็กทรอนิกส์วันนี้ก็จะพามาทำ มาเปลี่ยนวอยวอยวอยซ์วอยลำโพงนะครับผม ขนาด ห้าสิบเจ็ด มิลนะครับ เป็นของยี่ห้อ อบอ้อม อบอ้อมครับ อ้อมอบอ้อมอบอ้อมขนาด สิบสอง อ่า สิบสอง นิ้ว รุ่น รุ่นอะไรดูนะ สิบสอง นิ้ว โอ บี สี่แปดเก้าสี่ ครับผม นะฮะ ใช้ ใช้ไว้ ใช้ไว้ ห้าสิบเจ็ด มิลนะครับ ตัวนี้ โอ บี สี่แปดเก้าสี่ เหมือนกัน แต่เป็นมันมันหน้าคนละแบบ คล้ายๆกันหมด ไว้สองตัวนี้ ขนาดเท่ากันครับ ห้าสิบเจ็ด มิล อันนี้ผมได้ทำการอถอดหมวก เปิดหมวกแล้วก็ เอาไว้เก่าออกแล้วนะครับผม วิธีการเปิดหมวก เปิดหมวกปิดหน้าวอยอย่างเงี้ย ง่ายๆครับ ใช้ความร้อน ตัวนี้ก็ เคยซ่อมมาแล้วครับผม นานแล้วนะ เพราะว่ากระดาษมันเก่า มันก็จะกระดาษมันก็จะ ขาดมาตามตรงไอ้หมวกของมันนะครับ หมวกของ ตัวนี้ ติดกับ นะครับ หมวก ปิดไว้ ปิดหน้าไว้ นี้ตัวใหม่ของตัวเก่า เป็นเป็นตัวใหม่ ซื้อมาได้เป็นปีแล้วล่ะครับตัวนี้ นี้หลายปีแล้ว ผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับว่า วิธีการแกะวิธีการ เอาออกมา เอ้า มันผุบเข้าไปทำไมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ วิธีการแกะ หน้าหมวก แบบนี้ แล้วก็เอาไว้ออก ง่ายๆครับ ก็คือถ้าเป็นใช้ความร้อนครับ ใช้ความร้อนเป่า เป่ารอบๆ เป่าขอบๆ เป่าขอบๆตามนี้ เป่ารอบๆ ถ้ามีฮอตแอร์ก็ใช้ฮอตแอร์ ถ้ามี ไดร์เป่าผมก็ใช้ไดร์เป่าผมครับผม เป่าแล้วก็เป่าแล้วก็ใช้มีดงัดแงะขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยๆสไลด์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  พอถูกความร้อนมันก็ยืดหยุ่นครับ มันจะยืดหยุ่น มันเป็นกาวมันเป็นกาวอ่าประมาณ กาวเป็นแบบ กาวเหลืองอะเหนียวเหนียวยืดยืด แล้วก็ค่อยๆแคะขึ้นมาจะเป็นแบบนี้จะสวยแต่ถ้าใช้ทินเนอร์ราดขอบๆแล้วก็ดึงขึ้นมามันจะ จะไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวย อันนี้สวยเลยนะครับ ไม่มีรอยขาดขอบๆส่วนไว้นี่เราก็เป่าเหมือนกันเป่า เป่ารอบๆให้มันร้อนๆหน่อยแล้วก็ค่อยดึงกระดาษ เอาครีมดึงกระดาษออก พอดึงเสร็จแล้วก็เป่าร้อนๆอีกเป่าให้มันร้อนๆๆแล้วก็ ค่อยๆ เอามีด ขูดขูดปาดออก ปาดตรงนี้ขอบนี่ แล้วก็ปาดไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไว้ตัวนี้เอาฝั่งนี้ฝั่งกระดาษนี่แหละ เทียบลงไปถ้ามัน ถ้าเราเอาไว้ฝั่งกระดาษลงไปตรง แกนตรงไอ้ตรงแม่เหล็กตรงนี้ข้างล่างได้ก็คือเกือบพอดีแล้วครับ เราสวมลงไปถ้ามันพอดีแล้วก็เอา ฝั่ง ขดลวดค่อยๆบีบเข้าไปอย่าให้มันอย่าให้มันหลวมมากนะถ้ามันหลวมมาก ช่องว่างระหว่างตรง กลวยตรงนี้กับ ที่สวมตรง ไว้ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ฟิตถ้ามันไม่ฟิต มันจะมีช่องว่างเยอะช่องว่างนี้ก็แก้ไม่ยากก็ใช้ทิชชู่ครับทิชชู่ ทิชชู่เสียบเสียบลงไปให้มันช่องว่างไม่มีกาวจะได้ไม่ ไอเนี่ยไหลลงไปข้างล่างติดเลยนะถ้ากาวไหลลงไป แก้ยากด้วยต้องเปลี่ยนวอยใหม่ ตอนขูดจะต้องใช้ความเพียรนิดนึงขยันนิดนึงครับขูดขูด พอดีกับไว้ ส่วนไว้ที่ที่เอามาใช้จริงๆถ้าใช้ไฟเบอร์แบบนี้ จะดีครับ เวลาเราบีบไว้แล้วเรา เวลาเรากดลงมันจะมันจะขยายตัวเหมือนเดิมมันจะมาคงรูปเหมือนเดิมครับถ้าเป็นไว้พวก มีเนียมมันจะบีบแล้วมันจะ ยุบบี้เลยนะครับมันจะไม่ คงรูปเหมือนเดิม ความคงรูปของมันจะ บี้ลงเหมือนเดิมบี้แบบเวลาเอาไว้ลงไปมันจะเบียดกับพวกแม่เหล็กพวกไอ้เหล็กครับ แผ่นไอ้แหวนของมันนะครับ ไว้ตัวนี้มันชอบขยับลง วิธีการตั้งไว้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงนี้มันจะไม่มองไม่ค่อยเห็น วิธีการตั้งไว้น่าจะมองเห็นนะครับแป๊บหนึ่งนะ มาลองกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ วิธีการตั้งไว้แบบ ไว้แบบง่ายๆนะครับผมจะให้ดู เห็นขีดข้างล่างไหมอันนี้เป็นนี่ตรงนี้ จะเป็นขอบขดลวด ขดลวด กับตรง กลางตรงนี้แกนกลางของ ลำโพงนี่มันจะมีขอบ จากแกนคางนับนับตรงขดลวดนี่ให้มันโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมา อันนี้ก็คือตั้งตั้งเป็นแบบเบสเป็นเบสนะครับ ให้โผล่ขึ้นมาประมาณสองมิล ถือว่าดีเลยนะครับ แบบเบสนะครับ เบส เป็นดอกเบส ดอกซับ แต่ถ้าเป็นดอกอ่าประมาณสองมิลสามมิลนี่แหละ แบบเบสแบบซับประมาณนี้ แต่ถ้าแบบ อ่า เสียงกลางก็ประมาณ สามถึงสี่ มิล ขยับขึ้นมา แป๊บหนึ่งขอขยับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงระหว่างอันนี้เป็นช่องว่าง อันนี้ตรงนี้จะเป็นขดลวด ให้มันโผล่ขึ้นมาจากแผ่นตัวนี้ แกนกลางของลำโพงโผล่ขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ มิล ถ้าเป็นเสียงกลางนะครับ ถ้าเป็นเสียงอ่าเป็นเป็นเบส ก็ประมาณ สองถึงสาม มิล โผล่จากนับจากจุดนี้ ให้มันโผล่ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็คร่าวๆเอาครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ผมคร่าวๆเอา แต่ถ้าให้มันมาตรฐานเลย ถ้าเป็นเบส ถ้าเป็นสิบ สิบห้า สิบแปดนิ้วก็วัด วัดแหวนตรงนี้ วัดตรงนี้ ว่ามันกี่มิล แล้วก็วัดขดลวด ความสูงของขดลวดตรงนี้ หารสอง ว่าได้เท่าไหร่หารสอง แล้วก็มาคูณกับตัวนี้ หารสองหรือหารสามนี่แหละ เอาตัวนี้แหละ ผมเคยทำก็คือเอา อ่า ไม่ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ละ กราว กราวที่ใช้ในการ ติด ติดไว้ลำโพง เป็นกาวอีพ็อกซี่ อีพ็อกซี่ใสขนาดนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็ หลอดเขียวหลอดดำผสมแล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน อันนี้กาวด็อก กาวติด กระดาษ เวลาเปลี่ยนพวก หน้าลำโพงกลวยพวกสไปเดอร์ อันนี้เขาเรียกว่า กลวยลำโพง แล้วก็เป็น สไปเดอร์ สไปเดอร์ตรงนี้ข้างในที่ยืดหยุ่นรับ ไว้นี่แหละกราวประมาณนี้สองตัน หรือเป็นซีเมนต์เหล็กก็ได้ แต่ไอตัวนี้จะใช้ดี มันมีอีกแบบหลอดก็มีครับ แบบยี่ห้อ นิดนึงแต่ผมใช้แบบนี้ วิธีทำ อันนี้ผมติดกราวนะครับ ใส่กราวแล้ว นี่แหละวิธีการตั้ง อันนี้นี่ไง ที่ผมว่าเอาทิชชู่มา มาใส่ตามร่อง เพราะว่า ตรงนี้จะมีร่อง แล้วก็เอาทิชชู่มาใส่เพื่อไม่ให้มันมีช่องว่าง เวลาใส่กาวมันจะได้ไม่ต้อง ไหลลงข้างล่างครับ นี่ก็ใส่ ฟิล์มหนังรัดตรงนี้ จะแน่น อันนี้เป็นแผ่นแผ่นเกลี่ย แสงในพวกจอ แอล ซี ดี มีครับ จอ แอล ซี ดี มีเยอะแยะ เอามาละ ประมาณนี้ครับผมกำลังตั้ง เรามาดูไว้ตัวจริงกันเลยว่า วัดแบบ ตั้งไว้แบบมาตรฐานจะตั้งแบบไหน แล้วก็วัดใช้เวอร์เนียนะครับผม ท่านไหนไม่รู้ก็ ลองพิมพ์ใน Google ดูครับเวอร์เนียสำหรับวัด วัดแบบพวกนี้จะวัดเป็นแบบมิล เป็นมิล ถ้าเป็นแบบอ่านี้ก็วัดได้เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นตลับเมตรก็ได้ ตลับเมตรก็วัด วัดเอาตัวที่มัน เป็นตัวหนังสือสมมติ เราจะวัดแบบยังไงแป๊บนึงนะครับผม อธิบายง่ายๆก็คือ เวลาเราวัดเราก็วัดตรงที่มันเป็นตัวหนังสือเป็นหนึ่งนี้ก็ได้ครับ จากหนึ่งหรือสิบเอาง่ายๆถ้าวัดแบบนี้ มันจะไม่รู้เรื่องนี่ถ้าวัดนี้จะไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าวัด คือให้วัดเฉพาะขดลวดตรงขดลวดวัดนี้ไม่จะไม่ค่อยรู้เราต้องเทียบเอา เอาตัวไหนก็ได้ที่เป็นหนึ่งฐานเป็นหนึ่งแบบนึงถ้าใช้ไอ้ตัว ตลับเมตรนะครับแต่ถ้าใช้เป็นเวอร์เนียจะง่าย จะมีปากคีบสองอันคีบเข้ามาปุ๊บ จะวัดวัดจากนี่ วัดจากนี่มานี่ความสูงของขดลวดได้สมมติว่าได้สิบ อ่าได้สิบสาม สิบสามมิล พอได้สิบสามมิลปุ๊บเราก็มาวัด วัดตรงนี้เขาเรียกว่า washer ตรงนี้เขาเรียกแหวนตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้เฉพาะตรงนี้ไม่เกี่ยวกับไอตัวแม่เหล็กตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกตรงนี้แหวน นี่วัดจากนี่มานี่ให้สุดตรงนี้ ถ้าเป็นสิบสองนิ้วเราไม่ต้องวัดก็ได้ส่วนมากจะใช้กับพวก ลำโพงดอกใหญ่ๆพวกเป็นซับเบสอย่างสิบห้านิ้วก็ใช้กับ ใช้มาตรฐานการตั้งไว้แบบนี้ก็ได้หรือว่าสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วได้หมดของรถยนต์ก็ได้ครับ แล้วก็วัดจากนี่ลงมานี่เขาเรียกว่าแหวน ถ้าเรียกบ้านๆถ้าเรียกแบบ ภาษาช่างหน่อยก็ ภาษาช่างที่เรียนจบสูงๆหน่อยก็ washer ตัวนี้ครับ วัดจากนี่มานี่สมมติว่าวัดจากนี่มานี่ ผมได้ประมาณ ห้ามิลเอาห้ามิลตัวนี้วัดได้สิบ สิบสามมิล แล้วก็เอา ตัวเนี้ย ไอ้ตรงขดลวดตัวเนี้ย ที่วัดได้สิบสามมิลไปลบกับ washer ตัวเนี้ยลบกับแหวนตัวเนี้ยที่วัดได้ความหนาของมันนะ วัดได้เท่าไหร่สิบ สมมติวัดได้ห้าอันนี้วัดได้สิบสามแล้วก็ไปลบ เอาตัวนี้ เอาขดลวดนี้ไปลบกับตัวนี้ แล้วก็มาหารสอง หารสองได้เท่าไหร่ จุดนั้นแหละที่เราจะต้องเอา ขดลวดตรงนี้โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแกนกลางตรงนี้นี่นี่โผล่ขึ้นมาประมาณนี้ นี่เหมือนตัวนี้ เอาโผล่ขึ้นมานับจากนี่นี่เป็นศูนย์ โผล่ขึ้นมาประมาณนี้ที่เราหารออกมาแล้วที่เราหารออกมาแล้วหารสอง จะโผล่ขึ้นมาจากนี้จากนี่ มาถึงนี่นี่แหละ ให้ให้โผล่จาก ตรง center ของ ตัวลำโพงนี่โผล่ขึ้นมา แล้วโผล่ขึ้นมาประมาณนี้สมมติว่า หารหารสองได้ออกมาแล้วประมาณสองมิลหรือสามมิลแล้วก็โผล่ขึ้นมาประมาณนี้สองถึงสามมิล อ่าโผล่ขึ้นมาเอาขดลวดโผล่ขึ้นมาประมาณนี้แหละ นี่คือวิธีวัดแบบ มาตรฐาน ของโลกครับผม สำหรับใช้กับพวกนี้ใช้กับพวกอ่าทุกทุก ทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นสิบสองเราก็คร่าวๆสิบสองเอาถ้าเป็นกลางก็เอาประมาณสามมิล สิบสองนิ้วอะ สามมิลพอ สามมิลสี่มิลประมาณถ้าเป็นสิบสองนิ้ว ถ้าใครซ่อมสิบนิ้วก็ประมาณนี้แหละครับ สิบห้าก็ได้ ถ้าเป็นมาตรฐานของเรานะ ผมผมไม่ได้วัด ผมจะวัดเฉพาะอ่าเบส แปดนิ้วอ่ะสิบแปดนิ้วเนี่ยทำทำแบบมาตรฐานครับ วัด washer ตัวนี้ได้เท่าไหร่ วัดขดลวดได้เท่าไหร่เอาขดลวด ไปลบกับ washer พอลบแล้วได้ผลผลออกมาแบบไหนก็ไป หารกับ สองครับผมจะได้ออกมาแล้วก็มาตั้งให้โผล่ให้ขดลวดโผล่ออกมาสมมติว่าได้ ได้ประมาณห้ามิลแล้วก็โผล่ นับจากตรงนี้โผล่ขึ้นมาประมาณ ห้ามิลขึ้นมาตรงนี้อ่า นี่คือมาตรฐานส่วนมากผมจะตั้งไว้ที่สามแต่ของรถยนต์กับ สิบแปดนิ้วเราจะเอาเป็นแบบมาตรฐานแบบผมว่าแต่ถ้าเป็นสิบสองกับสิบห้าแล้วก็เอามา ถ้าเป็นเสียงกลางนะโผล่ขึ้นมาประมาณสามมิลถึงสี่มิลพอแล้วสามมิลส่วนมากผมโผล่สามมิล สามถึงสี่มิลแหละไม่เกินเนี่ยอ่านี่แหละ คือการตั้งไว้ ลำโพง แนวทางครับผม ส่วน ตัวนี้ ก็คือ ง่ายๆถ้าเป็นมีช่องว่างนี้เราก็เอาทิชชู่ ทิชชู่มา อัด มาสอดใส่ให้มันให้มันไม่มีช่องแล้วก็เอา ผสมกาวอีพ็อกซี่นะโรยโรยโรย ทาลงไป ทาลงไปให้รอบ เอาแผ่น ฟิล์มเงี้ย ฟิล์มนี้สอด ถ้าได้ตั้งมาตรฐานแล้วนะครับสอดใส่เงี้ย สอด ถ้าตั้งไว้ได้มาตรฐานแล้วก็สอด สอดนี้เลยสามทาง แล้วแต่กี่ทางก็ได้สี่ก็ได้สามก็ได้แต่ส่วนมากจะ สอดที่สาม ได้ครับผม สอดนี้ ไม่ให้ไว้มันมันขยับลง อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ หรือเป็นแผ่นแผ่นอะไรบางๆก็ได้ แบบนี้อันนี้ผมใช้นี่ก็ได้ มันเป็น แผ่นพลาสติกที่อยู่ในจอทีวี แอล ซี ดี ครับแผ่นกระจายแสง ส่วนมากใช้ฟิล์มกันมาตั้งนานแล้วล่ะเรื่องฟิล์มฟิล์มหนังนะครับ ถ้าท่านไหนหรือใครมีก็ใช้เลยตัดตัดไปให้มัน เป็นเฉียงๆหน่อย จะได้สอดง่าย ถ้าสองสิบห้านิ้วมันก็จะใช้สอง สองแผ่นรวมกัน แผ่นรวมกันอย่างนี้ อัดเข้าไปไม่ให้คือง่ายๆไม่ให้วอยขยับอ่ะ ทำไงก็ได้ไม่ให้วอยขยับ ถ้าขยับปุ๊บมันจะทากาวแล้วมันจะไหลลงไปอ่ะ ทำให้วอยที่เราตั้งมันไม่มาตรฐานไม่เหมือนเดิม ตัวนี้ผมก็จะมา ทำการใส่เอ ใส่กาวคือทำ อะไรเรียบร้อยแล้วต้องใส่กาวแล้วก็ ต่อขดลวดครับผม เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ ช่างท่านไหนที่อยากจะซ่อมลำโพงบางทีซ่อมไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ได้เลยครับ อันนี้ผมยังไม่ ทำการหยอดกาวหรือใส่กาวให้ดูนะครับอันนี้ผมมาบอกวิธี ครับผม ก็ขอจบคลิป แนวทางเล็กๆน้อยๆในการซ่อม อดอกลำโพงไม่ว่าจะเป็นสิบนิ้วสิบสอง สิบห้า หรือแม้แต่พวกสิบแปด ยี่สิบเอ็ดได้หมดครับผมแนวทางเดียวกันหมดแล้วก็ของรถยนต์ ได้หมดทุกรุ่นทุกแนวครับผม แต่ถ้าเป็นใหญ่ๆหน่อยเป็นมาตรฐานหน่อยเราก็ตั้งแบบมาตรฐานที่ผมบอกครับ วัดเวเชอร์วัดขดลวด ไว้แล้วก็มาหารสองแล้วก็ตั้งจากนี่มานี่ได้เท่าไหร่ จาก center tap จากกลางตรงนี้ตั้งสมมติ ห้า ห้ามิลเราก็ตั้งขึ้นมาจากนี้เป็นห้ามิล นี่แหละแนวทาง ถ้าท่านไหนเป็นแล้วหรือใครเป็นแล้วก็ ผ่านไปได้เลยนะครับถ้าท่านไหนมือใหม่ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปใหม่ๆมานะครับผม ปกติไม่ค่อยได้ฝากหรอกแต่วันนี้ขอฝากอีกทีนึงครับ ก็ สวัสดีครับผม